บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนวิทยาปัญญาได้เลยค่ะ
วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชริฟะเป็นยังไงบ้างคะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะคุณครูซันมาแล้วคุณครูซันมาล่ะคะ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะคุณครูซันมาสบายดีและเด็กๆที่บ้านล่ะคะสบายดีไหมคุณครูซันมาเชื่อว่าเด็กๆที่บ้านทุกคนสบายดีค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปอ่านอะไรคะครูชริฟะ
เราจะต้องอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆค่ะไปตามคุณครูเลยนะคะ1 2 3
ร็อบบี้ซิดานีอิลมันวาซุกนี
ร็อบบี้ซิดานีอิลมันวาซุกนีฟามา
มา มาชาอัลลอฮ์เยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณครูชริฟะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณครูชริฟะจะมาสอนเรื่องราวอะไรคะ
วันนี้นะคะคุณครูชริฟะก็จะมาบอกเด็กๆว่าเรื่องราวที่เด็กๆควรที่จะเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็ประโยชน์ของบ้านค่ะคุณครูซันมา
โอ้ประโยชน์ของบ้านเอ๊ะ
ใช่ค่ะ
มันมีอะไรบ้างนะคะ
ประโยชน์ของบ้านเนี่ยนะคะมันมีประโยชน์มากมายนะคะคุณครูซันมามันสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆกับครอบครัวได้ค่ะคุณครูซันมา
โอ้อย่างเช่นทำกับข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำกับข้าวร่วมกันได้ค่ะทานอาหารร่วมกันได้แล้วก็เล่นกีฬาร่วมกันได้ค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะและเด็กๆที่บ้านมีกิจกรรมอะไรบ้างคะเวลาอยู่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะคุณครูชริฟะ
ต่อไปนะคะบ้านเนี่ยสามารถที่จะป้องกันสัตว์ร้ายจากต่างๆได้ค่ะคุณซันมา
เช่นงูที่เลื้อยเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะงูที่เลื้อยเข้ามาเพื่อที่จะป้องกันเพื่อที่จะไม่ให้งูมันเลื้อยเข้ามาค่ะคุณซันมา
ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะบ้านเนี่ยสามารถป้องกันแสงค่ะแสงแดดจากดวงอาทิตย์ค่ะคุณซันมา
ถ้าเราไม่มีบ้านเนี่ยมันคงจะร้อนมากเลย
ใช่ค่ะร้อนมากเลยค่ะแล้วต่อไปนะคะคุณซันมาเมื่อป้องกันแสงแดดแล้วนะคะก็ต้องป้องกันฝนที่ตกลงมาค่ะ
ใช่เลยค่ะถ้าฝนตกลงมาเราก็จะเปียกก็ไม่ได้มีบ้านอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อไปนะคะก็สามารถที่ทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นค่ะ
อ๋อที่เราอยู่ในบ้านใช่ไหมคะถ้าอากาศหนาวอยู่ในบ้านก็จะทำให้เราอบอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อบอุ่นค่ะ
แล้วก็ยังไงต่อดีคะ
แล้วก็เราจะต้องทำไมคะหมั่นทำความสะอาดบ้านอยู่สม่ำเสมอค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ทำความสะอาดบ้านบ้านของเราก็จะรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะสกปรกนะคะเด็กๆสามารถทำได้นะคะโดยเฉพาะการกวาดบ้านเช็ดบ้านถูบ้านค่ะ พื่อที่ทำให้บ้านของเรานั้นน่าอยู่แล้วก็สะอาดค่ะ
มาชาอัลลอฮ์เยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็คุณครูชริฟ้ามีหะดีษอะไรที่เกี่ยวกับการรักษาความสะอาด
วันนี้นะคะคุณครูชริฟะก็มีหะดีษมาฝากเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับความสะอาดนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะหะดีษบทนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับความสะอาด อันนะดอฟะตุ
อันนะซอฟะตุ
มินันอีมาน
มีนันอีมาน
ความสะอาด
ความสะอาด
เป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่ง
ของการศรัทธา
ของการศรัทธา
ค่ะคุณครูจะมาหะดีษบทนี้นะคะ ที่ได้กล่าวไว้ว่าเรื่องของความสะอาดนั้นเราต้องสะอาดทั้งบ้านด้วย และที่สำคัญนะคะหัวใจและบ้านของเราก็ต้องสะอาดด้วยค่ะคุณครู
มาชาอัลลอฮ์เยี่ยมมากๆเลยค่ะวันนี้เด็กๆได้รับเคล็ดลับดีๆนะคะแล้วก็อย่าลืมไปทำตามกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้คุณครูชริฟ้ามีอะไรที่จะบอกกับเด็กๆไหมคะ
คุณครูก็จะให้เด็กๆนะเป็นเด็กดีนะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ช่วยนี่เลยค่ะทำความสะอาดบ้านเลยค่ะในการกวาดบ้านเช็ดบ้านถูบ้านนะคะแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะเด็กๆแล้วก็อย่าลืมนะคะละหมาดให้ครบ5เวลานะคะ ก่อนที่เราจะจากลากันวันนี้เรามาอ่านดุอาไปชมไปพร้อมกันค่ะ1 2 3ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์